ไปไม่ถูกเลยอะค่ะ
ทำไมล่ะ
ดิฉันงงมากเลยว่ามันเกิดเรื่องนี้ขนาดนี้เลยเหรอในประเทศไทย
ฮะ
ที่ King Power King Power เขามีหลายสาขานะคะ
ครับ
สาขาหนึ่งก็คืออยู่ที่สมุทรปราการ
อืม
มองไม่เห็นอะไรเลยอะ
ไม่น่าเบลออุ้ยสาวก็เห็นเห็นเห็นนี่ต่อยกันแล้ว
เหรอ
นี่นี่โอ้ปับปับอ่ะไม่เบลอได้ไหมหรือว่าคลิปมันมาเบลอ
เอาแบบไม่เบลอได้ไหม มันโหดมากป่ะ นี่ตีกันที่ King Power
ตีกันในในร้าน
โอ้
อืม
ที่ King Power ก็แล้วกันมันก็มีหลายๆส่วนนะนะมีส่วนนั่งรอส่วนร้านอาหาร
อ่าอ่า อ่า
ว่ากันว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน
อืม
ใส่กันอย่างนี้เลยค่ะและภาพมันก็แชร์กันไปเยอะแยะมากมายเลย ตรงนี้เขาเรียกว่า King Power ศรีวารีอยู่ที่หนองปลือบางพลีสมุทรปราการ ตอนแรกก็มีข่าวพาดหัวว่าหรือว่าเป็นเรื่องของไกด์เถื่อนรุมตบหัวหน้าทัวร์จีนแต่ว่าทางพลตำรวจตรีธรรมนูญไตรทิพย์พงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรสมุทรสมุทรปราการไปทำการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็จากคลิปที่ถูกเผยแพร่ออกไปก็เรียกผู้ก่อเหตุทั้งสองคนมาคุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ฮะ
ปรากฏว่าสาเหตุทั้งคู่เนี่ยมีความขัดแย้งทางธุรกิจ แล้วก็เคยมีปากเสียงกันมาก่อนหน้านี้แล้วก็ด้านโคจรมาเจอกันที่ประเทศไทย
อืม
ไม่ได้มาด้วยกัน
อืม
แต่มาเจอกันที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นก็เอาซะเลยค่ะจึงมีการชวนกันดื่มเครื่องดื่ม มึนเมาเขียนข่าวยืดเยื้อกินเหล้าค่ะ
เมาเมาแล้วก็ต่อยกันนะครับไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วตอนนี้กลับไปหมดแล้วด้วย
กินเหล้าค่ะกินเหล้า อ่ะ
อืม
ไม่ต้องบอกแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์อะไรหรอก
อ่านะ
กินเหล้าเมานะแต่คนไม่ถูกกันมาก่อนแล้วชวนกันกินเหล้าอ่ะคุณ
เออ ผมว่านะคงไม่ใช่ไม่ถูกกันหรอกคงจะร่วมทำอะไรกันแล้วกินใจกันอยู่แต่ก็ไม่ได้ระเบิดพอมานั่งกินเหล้ามันพูดอะไรไม่ถูกหูมันก็ต่อยกันแค่นั้นแหละ
อ่ะ แล้วเมื่อกี้ตอนต่อยอะนะน้องก็บังหน้าเขาสมิธเลยพอโดนจับ
อืม
เปิดหมด
คือถ้าจะโดนจับว่าละเมิดสิทธิ์ก็โดนตอนนี้แหละ <laughs> อ่านะอันนั้นก็ไม่มีอะไรก็เป็นเรื่องที่
ข้อ ข้อหาอะไรเนี่ยข้อหาทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ
อืมก็ปรับ
โอ้โหปรับกันตั้ง ห้าพันน่ะ
ฮะเป็นนักท่องเที่ยวต้องโดนปรับเยอะหน่อย
มันแค่สองหมัดเองนี่คุณหมัดละ สองพันห้าร้อย เลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ มันมีต่อจากนั้นทรุดลงไปกับพื้นด้วย
เหรอคะ
เออเออเออ
ผู้เสียหายเป็นหัวหน้าทัวร์จีนจริงๆแฮะ
อืม
อยู่บริษัทหนึ่งแล้วก็ถูกทั้งสองคนทำร้ายร่างกายไม่สามารถเรียกตัวมาคุยได้เพราะเดินทางกลับประเทศจีนไปแล้วค่ะ
อืมอืมนะก็คงจะขัดแย้งกันเรื่องอะไรสารพัดอะในการท่องเที่ยวนั่นแหละ ในเรื่องของการพาทัวร์มานั่นแหละนะฮะ
อือหือ
เออ
อ๋อคนโดนทุบไปแล้ว
ใช่นะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คุณแพทเมื่อวานนี้นะครับอุ้มน้องเรซซิ่งไปเยี่ยมเบนซ์เรซซิ่งนะครับก็เขาไปรายงานตัวต่อศาลเป็นผลัดที่เจ็ดซึ่งเป็นผลัดสุดท้ายแล้วก็รับทราบคำสั่งไม่ฟ้องก็บอกว่าโล่งใจนะครับแต่ยังกังวลคดีของเบนซ์อยู่นะแล้วก็
สามี
พาน้อง เรซซิ่งไปเยี่ยมเบนซ์ด้วยรายงานข่าวก็บอกว่าเบนซ์เนี่ยกอดลูกแล้วก็น้ำตาคลอเบ้านะครับส่วนศาลจะนัดพร้อมคดีของเบนซ์นะตั้งแต่นัดพร้อมพยานคู่ความสี่มิถุนาปีหน้า
ค่ะ
ปีหน้านะครับและสืบพยานโจทก์และจำเลยตั้งแต่สามถึงยี่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดรวมทั้งสิ้นสิบสี่นัดครับ
ค่ะก็ให้กำลังใจคุณแพทย์นะคะ
นะฮะ ครับ
ก็ยังดีที่มีโอกาสได้ออกมาทำงาน ไม่ต้องไปเผชิญกับการต้องไปสู้คดีอะไรอีกแล้วล่ะ
ฮะ
ทีนี้ก็สามีนี่น่าจะหนักอยู่เหมือนกันเพราะดูข้อหามันหนักนะ
ครับ อืมนะ
ค่ะ เรื่องดีเจฟ้าใสที่ฉันไม่รู้จักอะ
คือ
ที่เขาไปโพสต์ภาพเล่าอะไรอย่างเงี้ย
ระดับอย่างคุณอัญชลีพรไม่รู้จักดีเจฟ้าใสผมยิ่งไม่รู้จักใหญ่เลยเขาว่ากันว่าเป็นเน็ตไอดอล
ขนาดเราดิฉันรุ่นใกล้ใกล้เคียงกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอยังไม่รู้จักเลย
ใช่ใช่ คุณเป็นวัยรุ่นคุณยังไม่รู้จักแล้ววัยดึกอย่างผมจะรู้จักได้อย่างไร
อ่าฮะ
แต่เอาเป็นว่าดีเจฟ้าใสเนี่ยถูกตำรวจนะครับแจ้งมารับทราบข้อกล่าวหาเรื่องของการถือขวดแอลกอฮอล์
ค่ะ
แล้วก็เข้าข่ายโฆษณาชักจูงให้เกิดการดื่มแอลกอฮอล์นะฮะ
ค่ะ
เขาชื่อจริงชื่อนางสาวธิติรัตน์อินเทพนะครับดีเจฟ้าใสคนนี้แหละข้อหาก็ร่วมกันโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เมื่อวานนี้ก็ไปพบตำรวจที่สภ.นนทบุรีแล้วก็สอบปากคำสองชั่วโมงโดนปรับ ห้าหมื่น บาท
โอ้โหเอาหนักเลยนะเนี่ย
โดนปรับ ห้าหมื่น บาทนะฮะแล้วก็ยังมีคนอื่นอีกนะยังมี คุณหว่าหวา นักร้องวงชัยนาดอ
นานมากแล้วนี่ผู้หญิง
รู้จักไหมหว่าหวา
หว่าหวานี่ไม่ใช่เด็กแล้วนะ
ไพลินรัตนแสงเสถียรคนไหนคนคนซ้ายใช่ไหม
เออหว่าหวาไม่ใช่เด็กแล้วนะ
อ่านะ
ยังไปโพสต์พวกนี้อีกเหรอ
คุณเขริกาโชติวิจิตรหรือไฮโซจินนี่รู้จักไหมครับ
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักนะชอนจินดาโชติรู้จักไหมฮะ
รู้จักค่ะรู้จัก
อ่าพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเรียกมา
ไม่มีอะไรผิดเลยครับเพราะว่าเรายังทำงานกันอยู่
วันหลังต่อไปเพราะว่าพนักงานสอบสวนเรียกแล้วเขาบอกว่าติดธุระ
เดี๋ยวละครของผมกับน้องกับทางช่องวันเนี่ยเงาก็ต้อง on air มันก็ต้องมีภาพคู่ออกมาอยู่แล้วซึ่งผมรู้สึกว่าเออมัน
แล้วคนจ้างเขาจ้างกี่บาท
คง
โดนปรับห้าหมื่นแล้วมันเหลือไหม
แล้วแต่ความรู้สึกผมยังต้องทำงานของผม
แสดงว่าคุ้ม
คือ
นะครับผมก็ยังต้องใช้ชีวิตของผม
ใช่ไหม
ถ้าถามนะ
ต่อไปแล้วก็ผมไม่ได้มีปัญหา
ครั้งที่แล้วเนี่ยพระเอกคนหนึ่งที่โดนไปก่อนหน้านี้คุณโดมปกรณ์ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ที่ที่ถือขวดเอาไว้อะ
ค่ะ
เออเขาก็ว่ากันว่า
ได้
ทางบริษัทเขารับผิดชอบให้นะ
แสดงว่าพวกนี้ที่จ่ายห้าพันเนี่ยบริษัทเอ้ยห้าหมื่นนี่บริษัทเขาจ่ายเพิ่มให้เหรอแค่นี้ก็คุ้มแล้วไง
อาจจะอาจจะอาจจะผมว่านะอาจจะอันนี้ไหนอ่ะมันภาพมันอยู่ตรงไหนอ๋อนี่เขาเปิดแผ่นอยู่ใช่ไหม
คือเขาเป็นดีเจไงเขาเป็นดีเจอ่าเขาเป็นดีเจเขาเปิดแผ่น
อ่า อ๋ออ่าอ่าอ่าคนนี้เหรอฟ้าใส
อือฮึ เนี่ยค่ะเป็นดีเจ
อ๋ออ่า โอเค
ค่ะ
อืม
เออมันมีรถบรรทุกน้ำมันพลิกคว่ำด้วยค่ะ
ฮะที่ไหนครับ
อยู่ที่ชลบุรีบ้านบึงค่ะ
อืม
นะคะไม่คือชลบุรีก็ต้องมีอย่างอื่นบ้างนอกจากเด็กตีกันที่สะพานแล้ว อันนี้เป็น รถคว่ำ นะคะอยู่ที่หนองอีรุนนะห้ามเติมสระอีนะคะอีคืออีค่ะหนองอีรุนอบต.หนองอีรุนเนี่ยต้องเอารถดับเพลิงที่เป็นโฟมไปเพราะว่ารถคันนี้มันบรรทุกน้ำมันมาไปคว่ำที่ถนนสายเนินโมกหนองชาก
ฮะ
อยู่บ้านบึงค่ะ แล้วก็มีน้ำมันไหลออกมาตลอดเวลาเลยเขาต้องกันไม่ให้รถวิ่งผ่านเผื่อวิ่งไม่วิ่งก็ก็ยังเห็นวิ่งอยู่นะ มันโอ้โหนี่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  นี่ถ้าไปคว่ำบางที่นี่มีกระเป๋งไปรองน้ำมันแล้วนะ
ฮะแล้วก็จะคล้ายๆกับที่ปากีสถานเมื่อเดือนที่แล้วจำได้ไหม
อ๋อฮะ
ที่รถน้ำมันคว่ำแล้ววิ่งเข้าไปลองกันสุดท้ายระเบิดขึ้นมาตายไปหลายสิบศพเลย
นี่ก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งว่าประเทศเราเจริญแล้วนะคะ
ฮะนะครับไม่มีคนเข้าไปเลยนะ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่เชียงใหม่นะครับวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้จะมีการทำประชาพิจารณ์กับชาวชุมชนที่อยู่รอบหมู่บ้านบริเวณ สันทรายอำเภอสันทรายนะครับบ้านศรีบุญเรืองเนี่ยเพราะว่าเขาจะมีโครงการขอใช้พื้นที่เสื่อมโทรมของกรมป่าไม้เนื้อที่สามสิบหกไร่ทำโครงการจัดการศูนย์พักพิงสัตว์ โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีนะครับแต่ว่าก็มีการหวาดกลัวหรือหวั่นเกรงของชาวบ้านในพื้นที่เกี่ยวกับผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะฉะนั้นวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้ก็จะมีการทำประชาพิจารณ์แล้วก็
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนอกจากที่เชียงใหม่ก็จะมีพื้นที่นำร่องเพิ่มเติมที่โคราชอุดรกรุงเทพนครศรีธรรมราชให้ครบด้วยนะฮะ
อืม ค่ะส่วนที่ลำปางนะคะมีสาวใหญ่ที่ลำปางอายุเท่าไหร่สาวใหญ่อุ้ยดีใจมากเลยอายุหกสิบสามปีค่ะ
ครับ
เขาเรียกว่าสาวใหญ่ค่ะ
สามสิบแปดอย่างคุณก็ต้องเรียกว่าสาวน้อยอ่า
สาวน้อย อายุหกสิบสามปีนะคะเป็นสาวใหญ่อยู่ที่ลำปาง
ฮะ
ชื่อว่าคุณล้วนพรหมมาบูรณ์ค่ะไปกินเห็ดที่เขาเรียกว่าเป็นเห็ดป่า
ครับ
เรียกกันว่าเห็ดป่าเห็ดป่าไม่รู้ว่าเห็ดอะไร ทีนี้ก็เลยป่วยเลยค่ะโดยผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่บ้านแม่วะตำบลสันดอนอยู่ที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยย่างเห็ดป่าที่ซื้อมากินและปรากฏว่าอาเจียนกันทั้งหมู่บ้านนะคะ ญาตินำตัวส่งโรงพยาบาลก็นางล้วนนี่แหละอายุหกสิบสามปีที่ว่า เห็ดที่ว่าเขาเรียกว่าเห็ดหล่มเป็นดอกตุ่มๆไปซื้อมาสามีก็เอาไปย่างให้โอ้ยรักภรรยานะคะสามีย่างเห็ดย่างเห็ดที่ไฟมันต้องลุมๆนะคุณ
ฮะ ไม่งั้นมันไหม้ใช่ไหม
ค่อยๆอ่าค่อยๆ
มันต้องให้มันหอมๆหน่อยอะไรอย่างนี้
แล้วก็น้ำให้น้ำในเห็ดมันค่อยๆไหลออกมานะคะ
ฮะ
กินกันเป็นอาหารเย็นปรากฏว่ากินเข้าไปแค่สองดอกเอง อาเจียนแน่นหน้าอกเลยล่ะค่ะส่งโรงพยาบาลตอนนี้ก็อาการดีขึ้นมาแล้วแต่ทีนี้สาวใหญ่คนนี้เขาก็บอกว่าจริงๆฉันก็กินมาตลอดชีวิตนะ
อืม
ทำไมครั้งนี้มันไม่เหมือนทุกครั้งก็ไม่รู้
ครับ
ไปฟังแกบรรยายความรู้สึกหน่อยค่ะ
อืม
กินลงไปสักพักนะมันจะรู้สึก มันจะกระตุ้นต้องแล้วมันจะแน่นหน้าอก แน่นหน้าอกแน่นหน้าอกแล้วมันก็ ขึ้นมาขึ้นมา ก็เอ๊ะอาการม่วนซะเนาะก็วิ่งอาบน้ำบ่ อาบน้ำอาบน้ำนึกว่ามันจะสว่างจะนั่น อาบน้ำแล้วก็กินยาลมไปหน่อยแต่ว่าน่ะ พอได้สักกำเดียวก็เข้าห้องน้ำไป กำลังหาจะอาบน้ำถอดเสื้อผ้าจะอาบน้ำมันได้อาบน้ำเลยมันถึง ปกขึ้นมา ต้นขึ้นมาต้นขึ้นมา ลงขนาดอะมันได้อาบน้ำอาบทางแต่อันน่ะห้าข้างไงออกแต่ว่า
ฮะ
ฮะ
นะครับ
กินมาไม่เป็นอะไรมาเจองวดนี้ได้ยังไง
แล้วจะไม่กินอีกแล้ว ผมบอกให้พี่ไปดูมือสามีอีกที
ก็นั่งหน้าเศร้าอยู่ดี
พอพอพอเดี๋ยวครอบครัวเขาจะมีปัญหา
เรื่องน่าเศร้ามากเลย
พอพอพอล้อกันเล่นนะครับเห็ดเป็นสิ่งมีพิษนะครับบางครั้งเห็ดพิษหน้าตามันก็เหมือนเห็ดกินได้นี่แหละต้องระวังนะฮะ
ค่ะนะคะอยากจะพาไปทางใต้บ้างเมื่อกี้อยู่ลำปางใช่ไหมคะไปที่พัทลุงค่ะพัทลุงเนี่ยมีป่าแล้วก็มีน้ำตกก็มีน้ำตกสวยๆเยอะนะคะ
อืม ครับ อืม
ที่เห็นอยู่นี่คือที่น้ำตกมโนราหมู่สิบเอ็ดตำบลคลองเฉลิมอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงค่ะ
โอ้
นักท่องเที่ยวเพียบเลยแล้วที่เห็น ที่ยังเห็นเป็นตัวตัว
ติดเกาะเลยอ่ะ
เต็มคนอยู่เนี่ย
เออ
มาจากหาดใหญ่
ฮะ
มาจากหาดใหญ่สงขลาไปติดอยู่บนโขดหินกลางน้ำตกมโนราเก้าคน
เออ
เป็นเด็กหกคนผู้ใหญ่สามคน
โอ้
คือเล่นน้ำอยู่ดีๆมันมาอย่างนี้เลยอะค่ะ
น้ำแดงเลยเห็นไหม
เออ
พึบเดียว
แล้วจะทำยังไงอะคุณต้น
ดีที่สุดต้องหาอะไรที่มั่นคงเกาะไว้ก่อนอย่าฝ่าเด็ดขาดเพราะเราไม่รู้ว่าเราต้านมันไหวแค่ไหนนะฮะ
ถ้าดิฉันพูดงี้จะเวอร์ไหมถ้าดิฉันบอกว่าหน้าฝนแบบนี้อย่าไปเที่ยวเลยน้ำตก
เออพูดตรงๆนะคือบางครั้งเนี่ยที่เขาบอกให้ดูน้ำแดงน้ำแดงบางทีมันไม่ทันหรอก
มันดูไม่ทัน
อืม
แล้วถ้าไม่ไปเที่ยวน้ำตกหน้าฝนไปเที่ยวหน้าหนาวมันมีน้ำไหมคุณ
ก็ยังดีกว่าไง
ก็ไม่มีน้ำอีกดีอะ
ไม่เป็นไรก็อยู่บ้านดูช่องสิบแปด อย่าไปเที่ยว เป็นไง
ว่าจะจ้างไปเป็นพรีเซนเตอร์ทททซะหน่อย <laughs> จบกัน <laughs> นะคะ ก็คือรอดชีวิตน่ะ
ฮะนะก็ถือว่า
เราก็เลยเอาภาพมาให้ดูเพราะว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมันคงเป็นเรื่องเศร้ามากเลยนะคะ
อืม ครับนะฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่กลับมาเกาหลีเหนือบอกแล้วถ้าสหรัฐโจมตีเกาหลีเหนือจะเจอการตอบแทนอย่างสาสมเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ